ไม่ได้โดนหลอกล่ออะไรขนาดนั้น เพียงแต่ว่า
แล้ว
เอ่อมีการบอกว่าจะมีการจัดการดินเนอร์ดินเนอร์มีมีดินเนอร์ของของเพื่อน
อืม
เออ
ตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็เอ่อคุณแม่ทำไมต้องยิ้มด้วย
ลุ้นไงลุ้น
ก็มีมีคุณแม่ที่แบบว่าเอ่อถูกเชิญแล้วก็พี่อะไรเงี้ยครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แล้วก็เตรียมการไปไปเพื่อจะไปงานนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงงานนั้นก็มีการแบบไป base ที่บ้านของของปนาย ที่ของครอบครัวที่ก็เคยมีโอกาสไปอยู่แล้วเป็นบ้านที่เขาใหญ่ค่ะ ใช่ก็ไปถึงปุ๊บก็เอ่อมีการแบบว่าชวนกันว่าเดี๋ยวไปปิกนิกกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งมันเป็นมันเป็นช่วง moment ก่อนที่เราจะไป วิมเบิลดันหมายถึงไปดูวิมเบิลดันกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเอากิมมิกนั้นนะมันเหมือนมาแบบบอกว่าอุ้ยเดี๋ยวเราจะไปวิมเบิลดันเราซ้อมกันก่อนไหม
อ่า
แบบคือที่วิมเบิลดันเขาจะทานแบบ สตรอเบอรี่ and and cream กับแชมเปญอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออมาลองทำกันแต่ก็แบบวิเมื่อเช้าเต้าเพิ่งดูเองว่าสตรอเบอรี่ and cream ทำยังไงเดี๋ยวเต้าทำให้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็เลยแบบอ่ะผสมลงเป็นเรื่องเป็นราวประติดประต่อดูแบบว่าโอเคน่าเชื่อน่าเชื่อโอเคเราก็เลยแบบอ่ะเต้าก็เต้าก็นึกว่าตอนจะออกไปมันยาวไปบ้าเดี๋ยวคลิปยาวไปเนาะ
เออ ใช่คลิปยาวไปเออ
เนาะเอาสั้นๆเอาสั้นๆโอเคก็สรุป
ขมวดเลยขมวดเลย
ก็ถามว่าให้เล่าตั้งแต่ต้นเนี่ย
เอาขมวดเลยสรุปสรุปสรุป
เราก็ตั้งใจเล่า
คิดว่าเจ้าจะเล่าเยอะกว่านี้
อ๋อ
เออ
สรุปก็คืออ่ะก็เป็นแมตช์นั้นที่ไปปิกนิก
อ่า
เออ
แล้วก็แล้วก็ไปไปอีกแมตช์หนึ่งก็ก็ก็เป็นการถูกเซอร์ไพรส์ตอนปิกนิก
อ่า
แล้วก็ค่อยไปทานข้าวกันตอนเย็นซึ่งเรา
เออ เดี๋ยวความรู้สึกไปที่เขาคุกเข่าไปเราคิดว่าอะไร
ตอนนั้นเราเราแอบตกใจไหมเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างนี้
ก็ตกใจสิใครก็ตกใจตกใจเราเราจำได้ว่าเราแค่พูดว่าจริงเหรอจริงเหรอจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก่อนหน้านั้นมันไม่มีเอ๊ะอ๋อแบบว่าเฮ้ยมันผิดปกติเซนส์อะไร
แต่จริงๆในความรู้สึก
ไม่มีเลยไม่มีเลยใช่ใช่
เขาไม่หลุดเลย
ดูสภาพในรูปสิจริง
คือเราตกใจจริงๆอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะตกใจ
แสดงว่าเขาก็เตรียมการมาดีมากนะปิดเป็นความลับอะไรอย่างนี้มาดีมาก
ใช่ คือเราก็ยังคิดว่าไม่น่ามีใครแบบเซอร์ไพรส์อะไรเราได้สำเร็จอะไรเงี้ย แต่ว่าเขาแบบทำสำเร็จ
เขาบอกไหมว่าทำไมเขาต้องขอตรงนั้นช่วงนั้น
บอกค่ะ ก็คือเขาก็บอกว่าเขารู้ว่าเราเหมือนเป็นคนแบบเออ รักครอบครัวมากๆอะไรเงี้ย แล้วก็คิดว่า moment สำคัญอย่างเงี้ยเขาอยากให้มีคนที่เรารักอยู่รอบๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเป็นสถานที่ที่แบบเคยไป แล้วก็เป็นที่ที่คุณแม่พี่สาวครอบครัวเพื่อนทุกคนสามารถแบบไปรวมตัวกันได้
แล้วจำคำพูดได้ไหมที่ป้านายเขาพูดกับเราประโยคที่เขาขอเราเลยอะที่เราแบบ
เขาพูดว่าอะไร
ฉันโดนถูกขอแน่ๆอะไรเงี้ยตอนนั้นน่ะจำประโยคเขาได้ไหมคะ
อ๋อ ก็เขาก็ก็ประโยคคลาสสิกธรรมดา
พูดว่า
แหละว่าเอ
Will you marry me เงี้ยเหรอ
อ Will you marry me แบบว่าแต่ง
ก่อนหน้านั้นไม่เกริ่นอะไรมาไหม
เอ
ก็มีแบบเอาผ้าพันคอมาให้อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นอะไรที่เขาดีไซน์เองแต่ว่าแค่นั้นมันก็พิเศษแล้วแต่ตอนนั้นเขาบอกว่าเออมันเป็นของขวัญจาก anniversary ที่เขายังให้ไม่ทันอะไรประมาณนั้นใช่เพราะว่าวันนั้นเองอ่ะก็มีแมทกับมิวไปอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปใช่
ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
ใช่ก็เซอร์ไพรส์เพราะว่าก่อนหน้านั้นเพิ่งไปงานเหมือนแบบกินข้าวของอานแมทเองใช่
เออ ร้องไห้ไหมคะแต้ว moment นั้น
ไม่เหลือ
เสียน้ำตาไหมเสียน้ำตาไหม
ซึม
สักพักหนึ่งถึงจะรู้ตัวว่านี่คือ
ตอนมีสติฮะ
เรื่องราวของเรา
เออ
จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
แล้วแล้ว แล้วมีเตรียมตัวไหมเสียดายที่ไม่ได้เตรียมตัวให้สวยกว่านี้
เออชุด
เสียดายสิ แต่อีกมุมนึงก็รู้สึกว่าดีแล้วไม่งั้นโป๊ะมากแน่นอนไม่งั้นจะต้องแบบเวอร์ชัวร์อะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ไม่ไม่เคยฝันไว้เลยด้วยซ้ำมากกว่าใช่
แต้วมองกลาง แต่
ความคืบหน้าก็มีกำหนดวันแล้วว่าจะเป็นประมาณ เอ่อมกรา
ปีหน้า
ปีหน้าที่ใกล้ๆจะถึงนี้ก็ซึ่งก็เร็ว
ปีหน้า
จะชนกับเรนเดลไหมอะ
มาก อะไรนะ
ชนกับเรนเดล
ก็น่าจะใกล้ๆกันแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
ทันไหมคะ
มันก็อีกไม่กี่เดือนนะเอาจริงๆมันไม่กี่เดือน
เอ อ ใช่ใช่ก็ก็มีแบบ planner ที่คิดว่าน่าจะแบ่งเบา
อ่า
หลายๆอย่างไปได้เยอะอะไรอย่างเงี้ย
เราก็มีไอเดียมี reference อะไรให้เขาไป
เออ
ใช่ก็ก็อะไรแบบนั้นค่ะ
คิดว่างานเรามันจะเป็นแบบเรียบง่ายหรือว่าจะเป็นแบบใหญ่โตไปเลยคะแต้ว
เลิศหรูอลังการอะไรอย่างนี้
เอาที่ตั้งใจอ่ะตั้งใจคือเรียบง่าย
เออ
แต่ก็คงเป็นเรียบง่ายแบบที่เป็นแบบเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แปลว่ามันมีภาพไว้อย่างนี้ ว่าอยากได้แบบไหน
ก็มีบ้าง คือก่อนหน้านี้ไม่เคยมีเลย หมายถึงว่าไม่เคยฝันจินตนาการว่าจะเป็นที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่พอพอเป็นงานเรางานของเราสองคนนะแต่ว่าแบบทั้งคู่ก็มีความเหมือนแบบชอบงานดีไซน์นู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย ก็ก็น่าจะมีจุดร่วมที่สนุกตรงนั้นว่าเออถ้ามันจะเป็นงานของเราเราจะทำอะไรกับมันดี พอมันเป็นงานของคนสองคนน่ะเราก็อยากให้ใช่เหมือนแบบทั้งคู่รู้สึกว่าเอ้ยมีมีส่วนร่วมในการทำให้มันเกิดขึ้นแล้วมาจากความเป็นตัวตนของเราทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยเป็นงานวันเดียวกันไปเลยอะค่ะ
อ่าจะได้เหนื่อยทีเดียวเนาะ
ใช่ค่ะอะไรแบบ
รวบจบในวันเดียวเลย
รวบจบในวันเดียวเลยค่ะ